ยังไงพวกแกก็ต้องตายอยู่แล้ว พวกข้าขอแค่จัดการเจ้าอ้วนนั่นก่อน แล้วพวกข้าจะส่งพวกแกไปลงนรกพร้อมๆกัน โอกาสดีๆแบบนี้ไม่ได้มีบ่อยๆ ข้าจะไปตามลูกน้องข้ามาให้ ข้าจะวิ่งไปตามพวกเขามาให้ เจ้ารอที่นี่นะ ข้าจะพาน้องหลงกับสาราเชียนหลงด้วย ท่านคิดว่าท่านวิ่งเร็วกว่าพวกมันหรือ พวกมันเป็นนักฆ่านะ แล้วพวกเราควรทำยังไงดี ก็ง่ายๆ แค่จัดการพวกมันยังไงล่ะ เอาไปแดก เอ้ย สมบัติเวท ทำไมข้าขยับตัวไม่ได้ ชุบ เออ ฮือ ตายห่าไปเลย จัดการเขาก่อน เฮ้ย ลุยลุย ไอ้ขยะเอ้ย เอาไปแดกนี่แน่ อะไร ชงเชงชงเชง เอื้อ เฮ้ย ตกใจ โหดเกินปุยมุย มีใครจะริมรสฝีมือของข้าอีกไหมล่ะหึง พวกแกคิดว่าจะมีชีวิตกลับไปได้อีกงั้นหรือ หือ เฮ้ย อย่าไปกลัวมัน มันก็แค่ตัวคนเดียว เข้าไปรุมมันซะก็สิ้นเรื่อง มันมีเพียงพลังปราณระดับแค่ 5 เท่านั้น สมบัติเวทมันก็มีแค่อันเดียว พวกเราเข้าไปรุมมัน มันไม่มีทางต้านเราได้เป็นแน่ บุกไปพร้อมกันเลย ไปไป เฮ้อ ไอ้พวกโง่เอ้ย เขามาหาที่ตายแท้ๆ จิตสังหารอะไรกันเนี่ย เหมือนกับพ่อของข้าเลย ไม่ มันอาจจะเหนือกว่าของท่านพ่อข้าเสียอีก มันเป็นความรู้สึกที่ไม่อาจขัดขืนได้ ราวกับโดนกำปั้นบีบคอเอาไว้เลย เออ ยิ้มแบบชั่วร้าย <laughs> ไม่มีใครสามารถต่อต้านข้าได้ เพราะข้าคือจั๋วฝาน พ่อบ้านราชาปีศาจยังไงล่ะ ไอ้พวกมันปรัก